โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในช่วงเอาข้าวมากินเดี๋ยวพวกพี่จะเล่าเรื่องกันนะนะก็เออหัวข้อที่ list กันมาในวันนี้เนี่ยเอาตรงๆแล้วก็คือสามารถเอาข้าวมากินกันได้เพราะว่าจะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการขับถ่ายใดๆทั้งสิ้น <laughs> หรือเปล่า <laughs> ก็ถ้าคิดอะไรได้เดี๋ยวก็จะมานั้นกันแล้วกันนะเมื่อกี้เนี่ยกูหันไปเห็นกาแฟดีงัวที่กูกินอยู่ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็มาคุยถึงเรื่องการกินกาแฟครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไงกันวะพวกมึง
โอ้ตอนเด็กเลยอะ
อืม
ตอนเด็กเลยแบบไปไปกินแก้วแม่เลยอะ
<laughs> เหมือนกันเลยแม่กูแม่กูชอบกินกาแฟมากเลยอ่ะ
เออ ใช่ใช่ทุกเช้าเลยอะ
กูสงสัยมานานแล้วทำไมผู้ใหญ่ถึงชอบกินกาแฟกันวะกูเห็นแก้วแม่วางเอาไว้อยู่หลังตู้เย็นน่ะซดเข้าไปครั้งแรกอ่ะเอาตรงๆนะถ้าใครเคยกินดีงัวมันเหมือนมันเหมือนกินดีงัวเข้าไปเลยอ่ะ
ก็ <laughs> รู้สึกแม่อร่อยเลยไม่ไม่ถูกปากเลยแบบร้องแหวะเลยอะ
แต่พอโตมาก็ทำให้รับรู้ได้ว่าก็ต้องกินนะไม่กินก็ <laughs> ไม่กินก็อยู่ไม่ได้อ่ะ
อืม
ไม่มีแรง
เออไม่กินอยู่ไม่ได้ต้องมีกาแฟโอเคเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่าอาหารหรูในวัยเด็กกันดีกว่าเว้ยของพวกมึงเป็นไรวะของกูเนี่ยตอนนั้นน่ะบ้านกูยังเป็นบ้านเช่าใช่ป่ะแล้วเขามีเจ้าของบ้านน่ะแล้วลูกสาวเจ้าของบ้านเขามีผัวเป็นฝรั่งเว้ยแล้วตอนนั้นน่ะบ้านกูแบบว่ามันไม่ค่อยมีเงินน่ะแล้วแล้วตอนนั้นน่ะเขาทำการสั่งพิซซ่ากันเว้ยพิซซ่าสิบเอ็ดสิบสองอ่ะแล้วมันมาส่งช้าไงช้าประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยอ่ะพอเข้ามาปุ๊บกูก็บอกว่าโฆษณาเขาบอกไว้เนี่ยถ้ากดส่งช้ากว่าสามสิบนาทีจะได้กินฟรีฝั่งฝั่งเขาก็แบบว่าเฮกันใหญ่เลยเออต้องได้กินฟรีดิอะไรประมาณนั้นน่ะเขาก็เลยไปบอกกับคนส่งพิซซ่าว่าเออเนี่ยเกินสามสิบนาทีต้องได้กินฟรีนะอะไรประมาณนั้นเออแล้วก็เขาก็บอกโอเคครับตรงตามนโยบายแล้วก็เลยให้กินฟรีเว้ยกูก็เลยได้อานิสงส์มาจากเขาหนึ่งชิ้นด้วยเป็นพิซซ่า
เออ
super deluxe เว้ยกูกูได้กินครั้งแรกกูรู้สึกโอ้โหมันอร่อยที่สุดในโลกเลยอ่ะ
อืม <laughs>
แกงส้มแม่กูไม่อร่อยขนาดนี้เลยอ่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะเวลากูมีโอกาสได้สั่งพิซซ่ากูจะสั่งแต่หน้า super deluxe อย่างเดียวเลยเว้ยกูกินแต่หน้านี้อย่างเดียวเลยอ่ะของพวกมึงเป็นอะไรวะอาหารหรู
อาหารหรูอะกุ้งเผา
เอ้ยกุ้งเผาเหรอ
เออกุ้งเผาแบบมันไม่มีโอกาสไม่ค่อยมีโอกาสได้กินเว้ยถ้าแบบถ้าเป็นตอนเด็กนะเว้ยจะได้กินก็ต่อเมื่อแบบไปพัทยาแล้วแบบไปปีละครั้งเองอะ
อืม
เออแบบหรูมากกุ้งโตเบ้อเริ่มเลย
มึงรู้ไหม กุ้งอะนะ บ้านกูกินจนหน้าจะเป็นกุ้งเลยอะตอนกูขึ้นมาที่กรุงเทพอ่ะไอ้เจมบอกว่าจะพาไปกินกุ้งอ่ะกูแม่งอยากจะอ้วก แม่กูซื้อแต่กุ้งมาให้กินอย่างเดียวอ่ะกูมีแต่เมนูกุ้งทุกวันนะเปิดไปเห็นกุ้งปิดปุ๊บแม่ตีเลย
ของผมไปบ้านเพื่อนอะแล้วแบบพ่อเขาเป็นคนต่างชาติอะ
อืม อ่า
แล้วแล้วเขาจัดเขาเลี้ยงเลี้ยงกันเองอะแหละเลี้ยงวันเกิดอะแล้วมีแฮมแบบแฮมมันใหญ่ๆเลยลมควันอะแล้วแลกกินต่อหน้าเลยโคตรอร่อยเลยตอนนั้นอะ
โอ้ย เฮ้ยได้กินอาหารหรูไว้เด็กอะเฮ้ยสุดยอดเลยว่ะนี่ถ้ารวมกันทั้งหมดเนี่ยของกูกระจอกที่สุดเลยนะเนี่ย ของมึงเป็นแฮมใหญ่ของมึงเป็นกุ้งเผากูเป็นพิซซ่าสิบเอ็ดสิบสองฟาสต์ฟู้ดเลยเออและไอ้นี่พูดถึงอาหารน่ะเรื่องของการพกข้าวกล่องไปโรงเรียนพวกมึงเคยไหม
เอ้ยเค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 ยพวกข้าวกล่อง
เคยเคยเคย
แม่มึงชอบพกอะไรไปวะ
ก็มันก็ไม่ค่อยซ้ำกันอ่ะมีพวกแกงจืดอะไรพวกเนี้ยอาหารบ้านๆอ่ะทั่วไปอะเออไข่ดาวไข่เจียวเงี้ยข้าวผัด
เออ แต่กูรู้สึกว่าพกข้าวไปกินน่ะอร่อยมากินที่โรงเรียนด้วยตอนเด็กอ่ะ
อืมตอนประถมอ่ะใช่ใช่ตอนประถม
เออแล้วมันได้กินแบบอิสระไงมันได้นั่งหน้าห้องอ่ะมันได้ดูวิวอ่ะมันไม่เหมือนไปนั่งอะไรโรงอาหารอุดอู้อ่ะแต่ข้อเสียก็คือเงินค่าขนมกูจะลดลงเว้ยเพราะแม่กูบอกเอาก็ไม่ต้องซื้อข้าวแล้วก็ค่าขนมก็ตกเลย
เออ
คือถ้าพูดถึงอาหารที่โรงเรียนนะเว้ยกูกูแม่งอยากด่าอย่างหนึ่งคือกูได้กินข้าวมันไก่โรงเรียนอ่ะไอ้
เออ
อืม
เหี้ยเหมือนกินข้าวมันไก่ปลอมเลยอะแบบมันเป็นมันมันไก่แบบเส้นเส้นเส้นแบบ
<laughs> เออเออที่ที่เราเคยคุยกันอ่ะ
เออน้ำแล้วแบบมันเป็นเหมือนน้ำเปล่าน้ำซุปอ่ะเอาน้ำเปล่ามาใส่อ่ะ
แถวบ้านกูมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งเว้ย ตอนนี้เขาก็ปรับปรุงแล้วนะวันนั้นกูพาไทยดีไปกินด้วยคือกูกูตั้งชื่อว่าร้านร้านข้าวมันไก่น้ำซุปโจรสลัดอ่ะคือเหมือนเราจะสลัดมาทำเลยอ่ะกูจะบอกให้นะเว้ยมันเป็นน้ำซุปที่แบบว่ากินเข้าไปแล้วจะเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวจืดอ่ะก็
อืม
มันเปรี้ยวแล้วก็จืดอ่ะรสชาติเหมือนน้ำล้างตีนเลยเว้ย
มันเปรี้ยวแล้วมันเป็นจืดเลย
เออคือคำแรกที่กินเข้าไปจะเปรี้ยวจากผักกาดดองเว้ยสักพักนึงจะมีแต่ความจืดอ่ะไม่มีความเค็มไม่มีอะไรทำได้ยังไงวะเป็นรสชาติ
มันเป็นไปได้ยังไง
เออเป็นรสชาติที่ทำได้ยังไงกูยังสงสัยอยู่ทุกวันเนี่ยกูเลยเรียกว่าน้ำซุปโจรสลัดอ่ะและจะมีติกลิ่นเหม็นฉุนของผักกาดดองอ่ะเออพูดถึงพวกอะไรดองๆเหม็นๆแล้วอ่ะ มึงเคยไหมแบบว่าตอนที่เราเรียนกันช่วงมัธยมต้นอ่ะผู้หญิงในห้องมักจะเอาของดองมากินอ่ะพอเขากินของดองเสร็จปุ๊บแล้วน้ำปลามันก็เหม็นในห้องอ่ะก็ชอบทำน้ำปลาหกกันนะมึงเคยไหม
เออเคยเคยแต่แบบทำน้ำปลาหกอ่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้หกในห้องไว้แต่แบบหกใส่กางเกงใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยแล้วมันก็ใส่เสื้อผ้าอย่างนั้นอ่ะแบบไม่ล้างอ่ะมานั่งเรียนอ่ะแล้วมันก็กินอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ของกูอ่ะพวกมันน่ะไม่รู้เป็นอะไรเว้ยแม่งทำหกทุกวันเลยเว้ยทำไมและแบบมันเหม็นห้องมากมันเป็นน้ำปลาบางทีก็ไปทำหกในถังขยะอย่างเงี้ยและแม่งอย่างเหม็นอ่ะแล้วห้องกูอ่ะได้ชื่อว่าเป็นห้องที่โสโครกที่สุดในชั้นเรียนเลยนะเว้ย คือขยะแม่งไม่ค่อยเก็บกันน่ะเปิดถังขยะแล้วแบบสองอาทิตย์มันยังอยู่อ่ะครูเข้ามาบอกว่ากลิ่นตัวพวกเธอเนี่ยนะกับขยะเนี่ยครูแยกไม่ออกแล้ว
มันจะมีน้ำบูดูด้วยที่เพื่อนเคยมากิน
เฮ้ยเราดู
เฮ้ย มึงคงอาจจะไม่รู้จักนะกูรู้จักเว้ยน้ำบูดูอะถ้าเป็นขนมจีนมันจะมีขนมจีนแกงน้ำบูดูเว้ยกูเคยกินแต่ว่ากูไม่รู้หรอกว่ามันผสมว่าอะไรอ่ะเพราะว่าแถวบ้านกูมันมีไว้น้ำบูดูแต่กูไม่ค่อยชอบชื่อมันเท่าไหร่คือแม่งดูน่ากลัวมากเลยน้ำบูดู
เออเออที่น่ากลัวว่ะ
กูกินไม่ลงเพราะชื่อมันเลยนะเว้ยเพราะมันมีสระอูเยอะเกินไปอ่ะ
เออน้ำบูดู
มันเหมือนแบบมนต์ดำอ่ะบูดูอ่ะ
เออเดาเลย
เห็นว่าขนาดมึงได้ยินชื่อครั้งแรกมึงยังนั้นเลยนะบูดู
เออชื่อมันไม่น่ากินเลยบูดู
เออพวกมึงเคยนี่ไหม เคยดื่มแอลกอฮอล์ครั้งแรกในชีวิตไหม
เคยแบบเด็กเลยอ่ะประมาณเจ็ดขวบได้มั้ง
เออ
จำได้ดีเลยครั้งแรกเลยคือพ่อน่าจะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เว้ยแต่แบบลูกจ้างอ่ะเป็นคนขี้เมาแบบเมามากๆอ่ะ
เออ
เออแวบแวบตลอดอ่ะเออแวบเมื่อว่างอ่ะแล้วทีเนี้ยมันเอาแก้วเหล้าขาวไปวางไว้บนกระติกน้ำเว้ยกูแม่งหิวน้ำเดินไปแบบหมดเลยอ่ะ
ไอ้ขาเลย
แล้วแบบเออ จะตายเลยตอนเด็กจะตายเลยแบบจะตายเลยกูแบบร้องเลยแบบน้ำมันไหลเราเลยร้องหาพ่อเลย
กูก็จะตายกูนึกว่ากูกินทินเนอร์เข้าไป กูกินแก้วตะเหน่เข้าไป แม่งกูเหมือนกินทินเนอร์เลยว่าตายแน่เลยพ่อกูเคยขู่ไว้ด้วยว่าอย่ากินนะมึงตายด้วยทินเนอร์กูเรียบร้อยแล้วตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าเป็นแก้วละเขา
กูแบบเสียงแบบ คา ขาเลย
มึงไม่รู้นะมันคือน้ำคา โอเคเราเปลี่ยนเรื่องบ้างเรามาเป็นเรื่องการบ้านของโรงเรียนบ้างไหม
การบ้านโรงเรียนโห
การบ้านที่โคตรเกลียดเลยอ่ะ
กูแย่มากเลยการบ้านโรงเรียนเนี่ย
กูอ่ะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งกูกู anti การบ้านด้วยกูมี skill anti homework กูเป็นคนไม่ทำการบ้านเลยเว้ย กูเรียนมากูไม่ทำการบ้านเลยกูเป็นคนที่เกลียดการบ้านมากเว้ยกูจะบอกแม่ว่ากูทำเสร็จแล้วที่โรงเรียนเสมอเลยกูไม่เคยทำการบ้านเลยสักครั้งอ่ะสมุดหนึ่งเล่มกูนะสามหน้าแรกอ่ะจะเขียนสวยเพื่อให้อาจารย์มาตรวจด้วย หน้าหลังๆจะเป็นโกคูดราก้อนบอล ทุกวิชาเลยเว้ยกูไม่เคยบันทึกอะไรลงสมุดกูสักอย่างอ่ะครั้งหนึ่งกูเคยเจออาจารย์เปิดมาเห็นด้วยด้วยเอ้ยด่ากูในห้องเลย อย่าด่าแรงอ่ะคนที่ชอบเขามองผมอยู่ กูแม่งเป็นแบบว่าตัวอย่างที่ไม่ดีเลยอ่ะไม่ตั้งใจเรียนด้วย
กูไม่ตั้งใจเรียนแย่แล้วไปเกตตั้งใจเรียนแน่ๆเลย
แค่มหนึ่งถึงมสามอะ
พี่ไม่ตั้งใจเรียนมาตั้งแต่ป สี่ เลยด้วยรู้ป่ะป สามอ่ะยังพอนั้นนะแต่พอโตปุ๊บกูเป็นคนที่แบบไม่เอาอะไรแล้วป สี่ ป ห้า ป หก ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไอ้กูยาวจริงนะไม่มองวิชาคณิตศาสตร์นะกูไม่เอาเลยเป็นเรื่องเป็นเรื่องบนเรื่องคณิตศาสตร์เนี่ยมันขึ้นเดี๋ยวยาวกูเป็นคนที่ไปติดยาดมอะกูพยายามจะติดแล้วนะเพื่อนกูแม่งชอบเอาพิมพ์เสนมาป้ายตากูไอ้เหี้ย
เออ
กูแม่งเลิกติดเลย
กูโดนครั้งแรกกูโกรธเลยเอาเฮียอะไรมาป้ายก็ไม่รู้แล้วกูไม่เคยรู้เลยนะเว้ยว่ายาดมอ่ะตรงตูดมันพิเศษไปไม่เคยแบบคิดจะเปิดไม่คิดจะแงะเลยเว้ยโกรธเลยเฮียแสบตา
แม่งกูนึกว่ากูตายจะบอดแล้วกูโดนครั้งแรกอ่ะกับไอ้พวกนั้นด้วยไอ้พวกที่กินส้มแล้วชอบเอาส้มมาบีบใส่ตากูเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ย
มาโดนเปลือกส้มเลย
แล้วแบบแม่งประถมอ่ะไอ้เหี้ยพวกผู้หญิงแม่งกินแต่ส้มกินแม่งทุกวันอ่ะแล้วแบบเอาละนั่งจดงานจดเจอจดสักพักมาสะกิดกูขอยืมยางลบหน่อยอ่ะเอาไปให้ยืนไปแม่งบีบส้มใส่ตากู
เฮ้ยกูเคยบีบกลับด้วยด้วยผู้หญิงร้องเลยในห้องอะตอนประถมอะ มันกำลังเขียนหนังสืออยู่กูเดินไปเป็นนี่ไง
อืม
ร้องเลยตอนแรกก็เจ็บมาแล้วแล้วก็ด่าต้องมักร้องเอาเรียบร้อยกูเป็นไอหัวรุนแรงอีกแล้วอ่ะไอตอนมันทำกูไม่เห็นมีใครว่าเลยวะ
เออจริงแบบเวลาครูผู้หญิงมาสอนนะมันเหมือนมีแบ็คเว้ยเวลามันแกล้งผู้ชายมันจะทำห่าอะไรแล้วไม่ได้พอเราโวยวายครูแม่งชอบว่าเราฝ่ายเดียวเว้ย
ก็เขาเป็นผู้หญิงอะเธออดทนหน่อยไม่ได้ไง ได้เดี๋ยวมึงออกจากห้องก่อนเดี๋ยวรู้
<laughs>
<laughs> เอาจากห้องก่อนเดี๋ยวรู้เลยแล้วคือช่วงแรกๆอะนะประถมต้นๆน่ะคือผู้หญิงเขาโตเร็วกว่าผู้ชายเว้ย
อืม
เออ
แล้วแรงเยอะกว่าด้วยอะแล้วกูแบบกูสู้ผู้หญิงไม่ได้ <laughs> ตอนประถมอะมันชกกูแบบชกกูหน้าเขียวเลย <laughs> ชกกูหน้า
แล้วตัวสูงด้วย
เออผู้หญิงตัวสูงกว่าเว้ยพละกำลังจะเยอะกว่าตอนช่วงต้นน่ะต่อยกูด้วยหยิกกูด้วยสู้ไม่ได้ ตอนนี้แหละลองดูได้
<laughs> เหี้ย
เอาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเออเอาเป็นประสบการณ์ที่บ้านประกอบคอมให้ครั้งแรกดีไหม
ที่บ้าน all in one เลยนะเว้ยคอมเครื่องแรก all in one เลยซื้อแบบไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะเหมือนซื้อมาเป็นของขวัญหรือสักอย่างจำไม่ได้แต่ว่ามันน่าจะเล่นอะไรไม่ได้เลยแต่ตอนนั้นอ่ะมันมันมี
อืม
Diablo เข้าเว้ยเกม Diablo เล่นไม่ได้จะร้องเลย
อืม
<laughs> กูแม่งแบบคิดว่าที่บ้านแม่งแบบไม่ยอมลงเกมให้เว้ยกูไปร้านค้าเลยซื้อแผ่นดิสสิบห้าบาทไปร้านเกมก๊อปไอคอนเลยใส่แผ่นดิสเอามาลงในคอมไปเหี้ยเลยไม่ได้กูจะร้องไอ้เหี้ยอยู่คนเดียว
กูเบื่อการก๊อปไอคอนใช่ไหม
<laughs> ไอ้เหี้ยเด็กสมัยนี้มึงไม่เข้าใจนะ
กูก็
จริง
แม่งก๊อปไอคอนมา
ไม่มีวันเข้าใจหรอกไอ้เหี้ยแบบอยากเล่นเกมอ่ะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยพอกลับมาบ้านเสียเป็นดิ้นมีแต่กระดาษ
เออมันกระดาษสีขาวไอ้เดียวมองไว้มันไอ้
ไอ้ ไอ้ เวลาลากลงมาเป็นในนั้นเลยแว่นขยาย มองมองหาเกมเดียโบเลย
แม่งเป็นประสบการณ์ที่แบบไม่ต้องเป็นคนยุคเราหรือเข้าใจเด็กยุคนี้ไม่มีหรอกไอ้เหี้ย
ประกอบคอมเครื่องแรกของกูอ่ะโอ้กว่าจะได้ประกอบก็คือต้องเรียนม.ปลายแล้วนะเว้ย
เออเหมือนเหมือนเหมือนกันคอมคอมคอมเครื่องแรกกูประกอบมาเล่น
เออ
WarZ เลย
กูประกอบมาเล่น HON โอ้ยกูเล่น HON ทั้งวันเลยตอนนั้นน่ะเพราะว่ากูเล่น HON มาก่อนนะในร้านเกมอ่ะแล้วกูชอบโดนพี่คนหนึ่งแม่งขี้ด่าที่หมายผู้ชายเว้ยด่าอยู่นั่นแหละด่าเลยกูนักด่าว่าแบบโอ้โหเหี้ยขี้ด่าที่หมาย เอ็ม เอ็ม อาร์ ก็น้อยแม่งด่ากูอีก
ไอ้
ไอ้เหี้ยพอกูมาเล่นพอกูมาเล่นที่บ้านกูมีทีมกูแม่งไงมากูเยอะกว่ากูกดชวนเข้าตีเลยไอ้แบกเลยเป็นไงล่ะพี่ด่าผมไม่เยอะไอ้ เอ็ม เอ็ม อาร์ พันสี่เอ้ย พวกมึงเวลาตอนเล่นเกมอะ แล้วช่วงเด็กๆอะหรือตอนช่วงเราเรียนพ่อแม่ใช้มึงไปทำอะไรแล้วมึงเซ็งที่สุดวะ
เออมันก็คงเป็นวลีเด็ดๆแล้วว่าเกมออนไลน์มันหยุดไม่ได้พ่อบอกพ่อชอบพูดว่า stop ไปก่อนจะติดปากอ่ะแล้วแบบรู้เหมือนรู้เลยว่าคำเนี่ยพูดแล้วแบบไม่จะทำให้แบบเด็กอารมณ์ขึ้นแต่มันพูดจะได้แหละ stop ไปก่อนมาช่วยพ่อก่อน <laughs> stop ไปก่อน
เออ
ขึ้นเมื่อไหร่เรียบร้อยเลย
ร้อยเลยแบบจงใจหาเรื่องแหละรู้รู้เลย
ดูก็รู้แหละหาเรื่อง
อย่าขึ้นนะถ้าขึ้นแล้วเขาปิด Wi-Fi นะ
อืมก็ก็สวนเลยก็สวนเลย
ปิด เน็ตเลย
ขึ้นกูตายเลยกูบอกแค่นี้แหละตอนนั้นนะ
<laughs>
ของกูมันจะเป็น combo เลยถ้าแบบว่าถ้าขึ้นใส่อ่ะถอดปลั๊กเลยแล้วแบบเราจะคูณสองใส่เว้ยแล้วเขาก็ใส่เลย
กูเบื่อมากเลยอะตอนที่กูเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันหยุดไม่ได้เกม โมบ้า เงี้ยแล้วแบบใช้กูไปยกลำโพง <laughs> ยกลำโพงขึ้นหน่อยบมพูดถึงกันสมัยก่อนนะพวกมึงประสบการณ์การซื้อเกมแท้ครั้งแรกเป็นไงวะ
คิดนานอยู่นะเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะมันมันเข้าถึงยากจริงๆนะเกมแท้อะ
กว่าจะสมัคร Steam ครั้งแรกก็แบบก็สักพักอยู่นะครับ
เกมเกมเถื่อนมันเยอะแบบเยอะมากจริงๆแล้วแบบเห็นพอมองถึงความคุ้มค่าแล้วอ่ะแบบไม่คุ้มไม่คุ้มแต่ก่อนอ่ะแบบไปไปห้างทีซื้อเกมแผ่นหนึ่งอ่ะแม่งมีร้อยสี่สิบเกมเนี่ยแล้วแต่ก่อนอ่ะซื้อเกมแผ่นหนึ่งแม่งมีสี่เกมเลยนะแต่ก่อนอ่ะพวกเกมพวกเกม Steam ปะเออเกม Steam
ใช่ใช่
เออ
แล้วประเด็นคือตอนนั้นอ่ะการจ่ายตังค์ในเว็บออนไลน์ครั้งแรกมันน่ากลัวนะเว้ย
เออ ใช่กลัวกลัวไม่
เออ
เออ
ได้ของกลัวโดนหลอกด้วย
กลัวโกงอ่ะกลัวโดนโกงอ่ะแต่พอได้ซื้อแล้วอ่ะแล้วรู้ว่ามันไม่ลำบากอ่ะก็แค่โหลดอ่ะเก็บกดโหลดทีเดียวได้เล่นเลยเฮ้ย
เออ
อืม
แล้ว Steam มีเป็น
นั่นแหละ
list เลย
เออแล้วเก็บเก็บไว้เล่นอะไรก็ได้เงี้ยเออ
เออ เก็บเล่นมาไหนก็ได้อยากถอนตอนไหนก็ได้นั่นแหละตรงนั้นแหละทำให้กูแบบโอ้นี่แหละเหรอเกมแท้
ของผมไม่ค่อยซื้อดิเพราะว่าพ่อแบบพ่อสอนผมวิธีการโหลดอ่ะนี่ BitTorrent ไปโหลดเว็บนี้อยากได้เลือกเลย
ไอ้ ไอ้
แล้วพ่อจะมีเว็บเว็บส่วนตัวสำหรับเกมเถื่อนโดยเฉพาะเลยผมก็โอ้โหเต็มไปหมดเลย
ไอ้เจ๋งว่ะไอ้เหี้ยบ้านกูแม่งพ่อรู้แต่วิธีการเข้าแอปคาราโอเกะ ลูกเปิดคาราโอเกะพ่อเนี่ย <laughs> ไม่มีทางละเกมเถื่อนอะไรบ้านกูก็ไม่เล่นเกมกัน
แล้วคนที่คนที่เป็นคนแนวทางแนะนำเรื่องการโกงก็พ่อผมอีกนี่แหละ
เอ
บอกว่า
้ย
นี่นี่จะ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 ลงสูตรกดสูตรอย่างนี้อยากอยากมีสูตรในเกม
เฮ้ย
พี เอส พี ไม่เครื่องเล่น พี เอส พี อ่ะเดี๋ยวพ่อลงให้เดี๋ยวสอนด้วยผมก็เลยรู้วิธีการมาจากพ่อเนี่ย
มึงแม่งเป็นไอ้ขี้โกง <laughs> ทุกวัน
เฮ้ยกี่โกง
กูแม่งรู้แล้วจุดกำเนิดไอ้ดีว่ะมีพ่อเล่นเกมแบบไม่เหมือนกูเลย
เออวะกูไม่เคยมีเลยกูทำสคริปต์มาก็ประกอบคอมครั้งแรกเลย
กูแม่งใช้ชีวิตหลบหลบซ่อนๆพ่อแม่
<laughs>
กูเล่นโดยหลบซ่อนแกไว้กูต้องหนีไปสังคมร้านเกมอ่ะคิดสภาพมันสมมตินะสมมติว่ามีลูกอะนะซึ่งกูไม่มีหรอกนะถ้ามีลูกอะกูก็ต้องสอนให้เล่นเกมอยู่แล้วอะนะ
อืม
เออ
แต่ถ้ามีอะโอ้มีลำบากอยู่นะ ไม่ไม่ไม่รู้ดิไม่อยากจะสร้างเขาเรียกว่า mindset ในการไม่มีลูกอะ
อืม
ไม่อยากมีจริงๆนะจะต้องเลี้ยงมันขึ้นมาเหรอไม่มีทางหรอกเลี้ยงกูอีกคนขึ้นมากูเลี้ยงไม่ได้หรอกมึงไอ้เหี้ยกูเลี้ยงออกมาเป็นเซลล์แน่กูบอกเลย
เฮ้ยเซลจูเนียร์
และในยุคและในยุคนี้ถ้าเกิดโตขึ้นคือต้องสอนเป็นการท่องโลกอินเทอร์เน็ตยังไงให้ปลอดภัยด้วย
ใช่นั่นดิคือไม่รู้ดิคือมันมีตัวอย่างหลายตัวอย่างมากเลยนะ
เออเราเราหมายถึงแบบอันนี้อันนี้อันนี้พูดแบบบางกลางคือเราแม่งเสพข่าวเลยนะกูกลัวลูกกูเลวระยำชิบหายเลย
เออ
เออกูกลัวมากเลยกูกลัวลูกกูไปทำอะไรเขาอ่ะกูกลัวลูกกูไปบูลลี่เขาอ่ะ
คือกูกูรู้ตัวนะเว้ยว่าแบบตอนแบบตอนเรียนกูกูเกเรกูดื้อขนาดไหนอะแล้วแบบมันง่ายมากที่จะโกหกอ่ะแล้วแบบผู้ปกครองไม่รู้ห่าอะไรเลยอ่ะ
เออ
เออ
ใช่ใช่
เออ
ตอนเราโกหกพ่อแม่เรายังไม่รู้เลยเว้ย
อืม
จนกว่าจะจับได้คาหนังคาเขาอ่ะ
กูก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเลยครับเนี่ยแบบ ถ้าถ้ากูรู้ว่ามึงตายเนี่ยกูไม่อยากพูดใส่ลูกกูเลยแต่แต่กูรู้ตัวว่าแบบมันต้องมีสักวันนึงที่กูต้องพูดแน่ๆไอ้เหี้ย
<laughs> กูไม่อยากจะเอาความคิดด้านลบนั้นไปใส่ลูกอะแม่งต้องมีแน่กูว่าแม่งมีแน่
อืมเออ
แม่งมีแน่
แต่ถ้ากูจับได้อีกทีมึงตายแน่
<laughs>
ก็พ่อกูหมดเลยกูไม่อยากพูดเลย
กูกลัวลูกกูไปทำอะไรจังไรแบบว่าแม่งเป็นข่าวอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวเนี้ยแม่งเร็วมากเลยมันมีข่าวที่มึงล่าสุดที่เด็กบูลลี่กันล่างบันไดแล้วก็แบบโอ้ทัวร์ลงกระจุยกระจายเลยอะไรประมาณนั้นน่ะซึ่งสมัยก่อนกูจะบอกให้ตอนนี้มันไม่มีกล้องอ่ะไอ้เรื่องมันนั้นเกิดเป็นเรื่องปกติเลย
อืม เออ
เห็นกันทุกวันน่ะเห็นตีกันทุกวันคือมันไม่มีกล้องอ่ะ
อืม
มันไม่มีหลักฐานน่ะคือทำไปก็แบบก็ฟ้องแม่แม่ยังไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นน่ะแต่เดี๋ยวนี้มันมีกล้องมันมีอะไรก็แค่ทุกคนควักมือถือออกมาถ่ายก็แค่นั้นเอง
ใช่
อาจารย์ก็ไม่กล้าทำอะไรเลย
เออเดี๋ยวนี้อาจารย์ไม่กล้าทำอะไรแล้วนะ
เออแบบควักมือถือก่อนเลยเออ
เออ
เออเกิดอะไรขึ้นมาแล้วนี่ไง ยิ้มหน่อยดิ
แต่ขอแค่ตั้งอาจารย์ก็สั่นแล้ว
มึงรู้ไหมว่าถ้าแบบแม่งของสมัยเนี่ยย้อนยุคไปอยู่แบบครูพละกูสมัยก่อนอะแบบครูแบบดุกูกูยกขึ้นมาครูเล่นเลยมึงทำเหี้ยอะไรหัวเลยเหี้ยดังแปะด้วยเหี้ย
อืม
โชคดีนะที่ยุคนี้มีเทคโนโลยีอะไรอะไรที่มันจังไรในสมัยก่อนมันก็เลยโผล่ขึ้นมาคือยอมไปต่อยกันแบบในซอกหลืบลึกๆกันสองคนนะยังดีสักกว่าไปต่อยเขาแล้วมีคนถ่ายเข้าใจปะ
เออ
เออ
สมมติว่าเขาเปิดมาก่อนนะแล้วเราสวนกลับถ้าเขาถ่ายตอนเราสวนกลับ
อืม
เออ
เราผิดแล้ว
ไอ้ เร็วเลยมึงเร็วเลย
เออกว่ากว่าจะตัดสินได้ก็โดนทัวร์ลงกระจายไปแล้วและมันมีระดับของการทัวร์ลงด้วยนะเว้ยมันจะมีทัวร์สองประเภทนั่นก็คือทัวร์ในแบบ community เดียวกันเขาลงกันโอเคอันนี้ยังเล็กๆแต่ถ้าได้ออกข่าวได้ออกโหนกระแสได้ออกสรยุทธ์โอ้ยแม่งอย่างมัน <laughs> เฟซแม่งอย่างมันนะบอกเลยคอมเมนต์เป็นหมื่นนะ
คนแต่ละมุมมากันหมดเลย
เออ
คอมเมนต์เป็นหมื่นอะอะไรก็ตามอะมีเรื่องนะอย่าให้มัน global อะพอละ เฟซนี่แบบแม่งมีแต่หน้ากดโกรธ
เวลาไปออกแบบโหนกระแสมีรูปโกรธขึ้นมาเต็มจอ
เออ
แล้วถ้าเกิดทัวร์ไปไกลพอแม่งจะมีคนไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์ในโปรไฟล์ของคนนั้นน่ะว่าแบบไม่ทำอะไรมาทำนู่นทำนี่จะเขียนอยู่โพสต์โพสต์เก่าๆอะเขียนหมดเลย
เออ
เออแล้วกดกดแชร์ไปด่าด้วย
เออ โยงไปครอบครัวแบบเพื่อนพี่น้องนี่อย่างเฮียก็บอกเลย
เออเพจเพิด
แบบ
กดก็
ไปหมดไปหมดอะแวะไปหมดอะ
เพจเพิดไอจีไปหมดเลยกูบอกเลยพวกเนี้ยแม่งขุดนู่นเนี่ยขุดยันกระดูกอะ
ไม่แปลกที่แบบว่าเวลามีเรื่องหรือว่าทัวร์ลงสมัยเนี่ยแบบบางคนปิดเฟซปิดไอจีหนีเลย
เออ
เออ
ไม่งั้นไม่งั้นโดนขุดเละเลยเว้ย
เขาชอบแชร์รูปภาพไปแล้วแบบนี่แหละหน้าเหมาะกับนิสัยดี
เออแล้วกูจะบอกให้นะว่าการด่าของใน community กับชาวบ้านด่าชาวบ้านด่ายังเจ็บ
เออ
มันด่าเจ็บมากด่ากันแบบเหมือนกูเป็นขี้หมา
โอ้ยนี่ไอ OPZ TV นี่ก็ว่ากันเลย หน้าพันนี้
ก็นั่นแหละนะครับผู้ชมก็ใครจะทำอะไรก็พยายามใช้สติกันดีๆด้วยนะอย่าไปมีเรื่องอย่าไปมีอะไรกันโดยเฉพาะ การที่มีเรื่องและแบบว่าเขาโดนทัวร์ลงลากครอบครัวลากอะไรมาเชื่อกูเหอะคนที่โดนนอนไม่หลับหรอกเว้ย
เออ
โดนนอนไม่หลับถึงจะเป็นคนที่แบบว่าไม่แคร์ไม่แคร์เลย โดนสักทีนอนไม่หลับจริง แค่มีแจ้งเตือนทุกๆโพสต์อะจากการขุดตั้งแต่ปีมะวอกูบอกเลยแม่งแค่กดเข้าไปดูก็แบบโอ้ย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าสมมติว่ามึงได้ออกรายการโหนกระแสมึงอยากจะออกอะไรออกเรื่องอะไรวะ
ไม่จะไม่ออกทำห่าแล้ววะ
<laughs> อยากไปนั่งสักครั้งไหมตรงนั้น
แบบเป็นคนดีของสังคมก็ได้ถ้าสมมติได้ต้องไปออกสักครั้งหนึ่งอ่ะแบบเก็บเงินได้ห้าแสนเอาไปแจ้งความเงี้ย
เออน่ะใช้ไปแล้วสี่แสนห้า
อืม
นั่งคุยกับเจ้าของเงินอยู่
เอาจริงๆเก็บได้เป็นล้านเลยแต่แบบมีจิตสำนึกมันเหลืออยู่ห้าแสนผมเลยไปแจ้งความพี่
ถ้ากูได้ไปออกโหนกระแสนะกูขอเป็นผู้เสียหายได้ไหม ไปไปออกในฐานะผู้เสียหายไม่อยากออกในฐานะผู้กระทำอาจจะมีสักวันก็ได้นะ มึงจำคำพูดกูไว้นะ
เราจะไป เราจะไปทำอะไร
โอ้เดี๋ยวก็รู้
ไม่จะไปทำอะไรวะ
<laughs> โอเควิลลินเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการวิลลินทีวีแล้วก็ช่วงเล่าเรื่องของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นี่จะมีอุทาหรณ์สอนใจฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาไว้ก็นะครับขอให้เอาไปกันแต่สิ่งดีๆแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามนะแล้วก็ระวังในการใช้ชีวิตด้วยนะครับนะเดี๋ยวนี้เนี่ยโซเชียลมันรุนแรงนะครับนะก็อย่าพยายามทำให้ตัวเองตกเป็นเป้าเขาเรียกว่าจำเลยสังคมนะครับชีวิตมันจะได้สงบสุขแล้วก็อนาคตก็จะได้มีงานทำนะครับและไม่ขึ้นเป็นแบล็คลิสต์ในอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะโอเคครับก็วันนี้ก็ต้องจบกันไปแล้วครับสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจกันไปในที่ยินด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บาย